สวัสดีครับทุกคน ผมโนจากช่องโน Channel นะครับ คลิปนี้นะครับจะมาตามหาการ์ดใหม่ที่ชื่อว่าหนูเอื้อยนะครับ บอกเลยนะครับการ์ดนี้โหดแน่นอนนะครับ มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถทุ่มไปเลย การ์ดนี้ พี่ฟันธง skill ที่ 1 ของหนูเอื้อยนะครับ ใน turn ของฉันเมื่อตก landmark ของตัวเองเนี่ยจะมีโอกาส 65% นะครับจะเหาะเหินเดินอากาศไปสร้าง landmark ตรงพื้นที่ว่างซื้อเกาะได้นะครับ หรือจะไปพื้นที่ของตัวเองก็ได้นะครับ แล้วยังมีโอกาสนะครับ 60 เปอร์จะได้รับการ recharge skill นะครับ เยอะกว่าบีฮยองรัน 10 เปอร์นะครับบีฮยองรันเนี่ย recharge skill แค่ 50 เปอร์เองนะ ถือว่าโหดมากๆเลยครับ สำหรับ skill นี้นะ ส่วน skill ที่2นะครับเมื่อก่อสร้าง 3 อาคารเนี่ยมีโอกาส 80 เปอร์นะครับจะย้ายไปยังตำแหน่งจุดยืนนะครับใช้ได้ 2 ครั้งนะเมื่อตก landmark ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีโอกาส 80 เปอร์นะครับยกเว้นค่าผ่านทาง แล้วก็มีโอกาสที่จะป้ายสี 2 turn นะครับใช้ได้ 2 ครั้งนะแต่ว่านะครับไม่มีความสามารถที่ป้องกันการทาสีของฝ่ายตรงข้ามเหมือนบีฮยองรันนะ วิธีการตามหานะครับก็ตามหาสร้อยคอ A ของหนูเอื้อยนะครับ1ชิ้น เสื้อของหนูเอื้อยนะครับ2ชิ้น กางเกงของหนูเอื้อยนะครับ3ชิ้นนะครับก็จะแลกปลาทอง A บวกได้นะครับ ถ้าเราสะสม ปลาทอง A บวกได้2ใบใช่ไหมเราก็จะสามารถแลกวัตถุดิบนะครับ วัตถุดิบนี้ก็จะมีให้เลือก2อย่างนะครับก็จะมีดอกไม้สีแดงนะครับกับ พวงมาลัยของหนูเอื้อยนะครับถ้าเราอยากจะได้บีฮยองรันหรือไอรินเนี่ยเราต้องแลกดอกไม้สีแดงนะแต่ถ้าอยากได้หนูเอื้อยนะครับต้องแลกพวงมาลัยนะครับพวงมาลัย S เนี่ย5ชิ้นนะครับก็จะแลกการ์ดหนูเอื้อยได้เลยนะครับผม อีเวนต์นี้นะครับก็เป็นอีเวนต์สุ่มแพ็ค200 เพชรนะครับเดี๋ยวเราไปดูในร้านรวมดาวก่อนนะ ร้านรวมดาวใช้ 4,000 ซื้อได้นะครับเดี๋ยวซื้อเลยนะครับซื้อเลยปาบเข้าไปเสื้อกับกางเกงนะครับ ผมคิดว่าไอ้สร้อยนี่แหละน่าจะออกยากสุดนะครับเพราะว่ามันให้หาแค่ชิ้นเดียวเองอะ ต่อไปไอ้ร้านไอเทมจำกัดนะครับเดี๋ยวผมจะซื้อแพ็ค29 บาทนะครับเดี๋ยวลองซื้อดูนะ เราลองเปก่อนเผื่อเกมจะอวยนะครับ ก็ไม่รู้ไปเอาความเชื่อนี้มาจากไหนนะ <laughs> ซื้อไปแล้วนะครับ29 บาทปั๊บไปรับนะครับไปรับ ก็ได้มา3แพ็คนะครับ เริ่มเลยนะเปิดเลย ตูมก็ไปเสื้อกับกางเกงนะครับ ตูมก็ไป เสื้อกับกางเกงโอ้โห รู้เลย <laughs> ว่าอีเวนต์เนี้ยโดนแน่ๆเสื้ออีกแล้ว ไปเราไปสุ่มกันแล้ว ผมมีเพชรอยู่ 152,200นะครับ เดี๋ยวลองสัก10,000เนาะไม่รู้ว่ามันจะปิดหรือเปล่านะครับไป โอ้มีโอกาสที่จะได้ S เลยนะ โอ้เสื้อกับกางเกงนะครับ เสื้อกับกางเกงโอ้โห เอาสร้อยมาเลยหนึ่งสร้อยเนี่ยเราต้องหา10ใบนะครับถ้าอยากจะแลกหนูเอื้อยนะครับ ถ้าใครอยากจะแลกเบียยองรันหรือไอรินเนี่ย หาแค่8นะครับ โอ้โห กางเกงล้วนๆสร้อยลูกสร้อย เยี่ยมไปเลย โอ้โห บอกเลยอีเวนต์นี้ลายเพชรแน่นอน มาสร้อยโอ้โหสร้อยไม่ออกนะครับ ปากเข้าไปโอ้โห 2,200นะครับหายวับเลย เดี๋ยวเราไป ดูก่อนนะว่ามีของแถมนะครับ เปิดของแถมนะครับ เสื้อ บอกเลยเสื้อกับกางเกงเนี่ย มารัวๆกางเกงนะครับเฮ้ยขอสร้อยคอดิสร้อยคอดิโอ้ย สร้อยคอ และล็อกเก็ตนะ ไม่ออกนะครับไม่ออกโอ้โห ดูเหอะ กางเกงนะครับกางเกง ไปสุ่มต่อ มาลุกสร้อยอ่ะ สร้อยอันที่สองมาด้วยเว้ยเหลืออีก8นะครับเหลืออีก8เหลืออีก7นะครับเหลืออีก7เหลืออีก7แล้วเหลืออีก7แล้ว เอ้ยไม่มา ไม่มานะครับไม่มา โอ้โหไม่ออกเลย มาไม่ออกนะครับไม่ออก โอ้โหการดมันโหดนะแต่ว่าอีเวนต์มันก็โหด โหดเอาเรื่องเลยครับ ดูเหอะกางเกงมารัวๆเลย <laughs> ตายอย่างนี้ เพชรไหลเป็นน้ำเลยเอ้ยอะไรวะเนี่ยสร้อย เบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนโอ้ เฮ้ยเราเติม29 บาทแล้วนะเกมต้องอวยเราละมั่ง โอ้โห ไปรับต่อนะครับผมไปขายมาแล้ว เอ้าเอ้ยมาเลยเว้ยสี่ละสี่ละสร้อยคอเราโอ้ยตกใจหมดเลย สี่ละขาดอีก6นะครับ โอ้โหเสื้อ กางเกงนะครับกางเกง เสื้อนะครับเสื้อ กางเกง กางเกงโอ้โห เสื้อ สร้อยสิลูก ไม่สร้อยนะครับไม่สร้อย เดี๋ยวเราไปดูสภาพศพของเราก่อนนะ กี่เพชรไม่รู้ดูไม่ทันเมื่อกี้อ่ะ รับนะครับรับปลาทองไปปั๊บ ผมก็รับมาแล้วนะครับได้ A บวกมา4ใบ ตรงแพ็กการ์ดเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราแลกแล้วมันน่าจะไม่หายไปนะเพราะว่ามันเขียนว่า ไม่มี item เป้าหมายอยู่ก็สามารถรับรางวัลได้เดี๋ยวผมลองรับให้ดูนะครับเผื่อกดรับไปแล้วเนี่ยมันได้หนูเอื้อยใช่ไหมถ้าได้หนูเอื้อยเราก็ไม่ต้องตามหาแล้ว มินิโคหมาป่าเทมิลิมัสแรปเปอร์แจ็คสันตำรวจลาวีอองรถราชินีเพลงล็อกยูกะคิรินโกลเด้นเทพิอูนแล้วก็ซากุระจิ้งจอกสาวมาฮิโร่นะอ่ะลองดิลองแรกก่อนนะ เผื่อได้หนูเอื้อยเลยตูมเข้าไปโอ้โหซากุระ แลกแล้วการ์ดไอ้บวกไม่หายนะครับไปเราแลกต่อเลย ตูมคิรินนะครับ ใบที่3คิรินอีกแล้วโอ้ยเปิดได้หนูเอื้อยมาทีเถอะ จะได้จบกันไปวันนี้ ปึ๊กก็ไปยูกะนะครับ ส่วนลูกบาศก์เนี่ยเอาไว้ก่อนนะรอให้มันได้A บวก10ชิ้นก่อนเดี๋ยวเราค่อยเอาไปแลกนะครับ ไปสุ่มต่อนะครับตอนนี้ก็โดนไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย โดนไปประมาณ 4,000 แล้วมั้ง มา 4,000 ได้สร้อยมา4อันนะครับผม เสื้อกับกางเกงมารัวๆโอ้โห ออกไหมลูกออกไหมออกไหม ออกไหมที่สร้อยโอ้ยสร้อยไม่ออกเลย โอ้โห มาไม่ออกเลย ไม่ออกนะครับไม่ออก โอ้โหเสื้อหมดเลย แหม ไม่ออก โอ้ยไม่ออกเลย ตายแล้วอย่างนี้ โอ้โหเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนเดี๋ยวไปเปิด ไอ้ของแถมก่อนนะ กางเกง อีเวนต์นี้เหมือนจะไม่มีรวมเนี่ยนะ เสื้อนะครับ กางเกง เสื้อนะครับ กางเกง กางเกงนะครับ กางเกงแล้ว กางเกงนะครับกางเกง เสื้อ เสื้อโอ้โห ตาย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 เสื้อนะครับ ตอนนี้ก็โดนไปแล้วนะครับ 7,200 นะครับได้สร้อยมา4อันนะ ไปต่อ ปึ๊กเข้าไป ไม่มานะครับไม่มา เสื้ออีกแล้วเสื้อกับกางเกงนะครับสร้อยอันที่5มาแล้วโอ้ยจะ 8,000 เพิ่งได้ มา2อันติดนะครับตอนนี้ก็เหลือ4แล้วสร้อย เหลือ4แล้ว เอ้ยไม่มา ไม่มาอีกโอ้ย เอ้ย <laughs> ปลาตองไอ้บวกเอ้ย ค่อยชั่วหน่อยค่อยยังชั่วเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย น่าจะเหลือ3นะครับน่าจะขาดสร้อยอีก3อัน สร้อยอีก3อันลูกสร้อยอีก3อันอึ๊บโอ้โห เบรกก่อนนะครับเบรกก่อน ที่ร้านค้าลึกลับเนี่ย ก็มีนะครับ ให้ซื้อนะ299 บาท ได้ S 1อันนะครับโอ้ยน่าสนนะเนี่ย <laughs> แต่มันแพงอ่ะ ถ้าใครอยากจะประหยัดเพชรอ่ะก็สามารถเติมได้นะ กางเกงนะครับกางเกง กางเกง กางเกง กางเกงโอ้โหกางเกงมารัวๆกางเกงนะครับกางเกง กางเกงโอ้ย สร้อยลูกสร้อย กางเกงนะครับกางเกง เอ้ามาแล้วเว้ย8แล้ว8แล้วขาดอีก2อันนะครับขาดอีก2อันตอนนี้ก็เกือบหมื่นแล้ว อีกนิดนึงก็จะหมื่นนึงแล้ว เดี๋ยวเราไปเช็คก่อนนะว่ามันขาดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรับก่อนนะครับรับก่อนรับปลาทองไปก่อนฟับ รับปลาทองไปฟับ รับปลาทองไป ฟับ เดี๋ยวเรานะครับเราสุ่มแพ็กการ์ดก่อนนะเผื่อมันได้หนูเอื้อยเลยเราจะได้ไม่ต้องไปสุ่มต่อนะครับ <laughs> ความหวังเรานะเนี่ยหนูเอื้อยเนี่ย เอ้ยซากุระจิ้งจอกสาวมาฮิโร่ โกลเด้นเทพิอูน มาโอ้โหโกลเด้นเทบีอูนะครับตอนนี้นะครับก็ขาดปลาทอง A บวกนะครับอีก2ใบนะครับอีก2ใบ หรือขาดสร้อย2อันนั่นเองนะครับไป เดี๋ยวเรา <laughs> ไปลุ้นกันต่อโอ้ถ้าได้ S มานี่คือจบเลยนะ ถ้าเปิดได้ S มานี่เรียบร้อยเลย มา เอากางเกงไปก่อนจ้า โอ้กางเกงมาหมด ทั้ง5อันเลย2ครั้งติดนะ โอ้เสื้อ S ลูก S ไม่มา เอ้ยโอ้ย โอ้ยไม่ออกเลยนะ โอ้ใครที่ทำอีเวนต์นี้ <laughs> ดูผมสุ่มแล้วดิใจคอไม่ดีกันเลยใช่ไหม มาลูกโอ้ไม่ออกเลยว่ะ <laughs> ไม่ออกเลยนะ ตอนนี้ก็โดนไปนะครับ 12,000 นะครับ 12,000 เก็บมาตั้งนาน เว้นเดียวเอาคืนหมดเลยนะ GM เนี่ย เสื้อนะครับเสื้อ กางเกงนะครับกางเกง เสื้อ กางเกง กางเกง กางเกงนะครับกางเกง โอ้โหกางเกงมารัวๆเลย S เลยได้ไหมขอร้องอ่ะ เปิด S ต้องทองมาเลยเนี่ยมับก็ให้โอ้โหหรือว่า S มันต้องแลกอย่างเดียวเฮ้ยมันมีขึ้นอยู่นะว่า มันมีโอกาสที่จะเปิดได้อยู่นะ โอ้โห เต็ม มา ใบสุดท้ายอ่ะ <laughs> ได้กางเกงไป ต่อนะครับตอนนี้ก็โดนไปแล้ว 12,200 นะครับ ขาดนะครับขาดสร้อยคอนะครับขาดสร้อยคออีก2อันนะครับหรือถ้าได้ S ก็คือจบเลย หรือถ้าได้ปลาทองนี่ก็สองตัว กางเกง เสื้อนะครับเสื้อ ช่วยด้วย <laughs> สร้อยคอช่วยมาหาหน่อยโอ้ย โอ้โหไม่ออกเลย ไม่ออกเลยนะครับ โอ้ย โอ้โหสองอันสุดท้ายนี่อย่างยากเลยนะ ไม่ออกเลย ไม่ออกเลย โอ้โห โอ้โหเงียบกริบ มาเลยโอ้ยเดี๋ยวไปเปิดของแถมก่อน ขาดสร้อยอันสุดท้ายนะครับขาดสร้อยอันสุดท้าย มาเถอะมาในกันนั้นลักกี้เถอะขอร้องหมดเยอะแล้วเนี่ย ไม่ออกนะไม่ออก ไม่มา โอ้โหกางเกง กางเกง กางเกง เสื้อนะครับ กางเกง เสื้อ โอ้ยมาเถอะมาเถอะ <laughs> สร้อยอ่ะอีกอันหนึ่งอ่ะ สร้อยไม่มานะครับ ไม่มาอีก ไม่มาโอ้โหตาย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  เดี๋ยวเราไปรับนะครับไปรับปลาทองก่อนปั๊บ เดี๋ยวเราก็เปิดแพ็คนะครับเปิดแพ็ค เผื่อมันได้ นี่แหละหนูเอื้อยแหละ แต่ไม่เคยได้หรอก อ่ะขาดอีกหนึ่งชิ้นนะครับขาดอีกหนึ่งชิ้น ไปต่อ ตอนนี้โดนเท่าไหร่แล้วเนี่ย 15,000แล้วตอนนี้น่าจะโดนไป 15,000นะ มา ไม่ออกอันสุดท้ายเว้ยสร้อยอันสุดท้าย เสื้อกับกางเกงแล้ว มาโอ้กางเกงรัวๆไม่มานะครับไม่มา มาโอ้ไม่มาอีก อันสุดท้ายโอ้ยากไปไหนวะเนี่ย โอ้ไม่ออกอีก มาเรียบร้อยโอ้ยมาสักที โดนเท่าไหร่วะเนี่ยเดี๋ยวนะ17,000นะครับ 17,200 โอ้ยยังโหดเลยอีเวนต์นี้เกือบ 20,000 เลยนะ โหดร้ายอ่ะ หนูเอื้อย <laughs> เล่นพี่ซะเกือบ 20,000 เลย รับนะครับอ่ะเปิดนะครับ เพื่อเปิดได้หนูเอื้อยเราจะเอาไปแลกอย่างอื่นไง <laughs> อ่ะไม่มาเหมือนเดิม เดี๋ยวแลกนะครับ 1 2 3 4 5นะครับครบแล้ว หายไหมเนี่ยถ้าหายนี่กรี๊ดเลยนะเนี่ยกว่าจะได้มานี่ก็ยากเย็นอีก <laughs> มาทำหายแบบโง่ๆอีก อ่ะ ปั๊บ เราต้องเลือก สร้อยใช่ไหมสร้อยของเอื้อยนะครับรับนะครับ เลือกนะอย่าเลือกผิดนะครับ ถ้าใครจะเอาบีไฮยองรันหรือไอรินก็เลือกดอกไม้แดงนะ ปั๊บ2ชิ้นแล้ว3ชิ้น4ชิ้น5ชิ้น ฟับ ไปรับนะครับ เรียบร้อยหนูเอื้อยของพี่ 17,000 น้ำตาแทบไหล เข้าไหมเนี่ย <laughs> เข้าแล้วนะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทำกันก็ขอให้โชคดีครับขอให้โชคดีขอให้ปิดกันน้อยๆนะอย่าปิดเยอะเหมือนผมนะเอาไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย ถ้าปิดอีเวนต์นะครับจะได้นะครับจะได้อัญมณีด้วยนะนี่นะครับอัญมณีนะครับของหนูเอื้อยนะ ปั๊บ อัญมณีประกายผลึกของหนูเอื้อยเนี่ยจะเพิ่มความสามารถนะครับเพิ่มความสามารถที่เหาะเหินเดินอากาศนะครับจาก65เปอร์บวก2เปอร์ก็จะเป็น67เปอร์นะครับผม